สวัสดีครับ พบกับร้านประเสริฐแอนซาวอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเราก็ จะทำการนะครับ เตรียม ปล่อยรถนะครับ All New นะครับ Cab นะครับผม ชุดเครื่องเสียงนะครับ ชุดนี้เป็นชุดโปรโมชั่นของทางร้านนะครับ ชุด สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม นะครับ งานออกแบบดีไซน์ครับผม ครับก็ฝากติดตามนะครับ ติดตาม ชมเพจนะครับ ของประเสริฐแอนซาวด์ได้นะครับ สอบถามได้ครับในราคานะครับ ทางร้านเราจัดให้ทุกราคานะครับผมทำตามงบประมาณครับ แล้วก็ งานนะครับที่ร้านนะครับจะใช้ ซี เอ็น ซี นะครับกัด ตัวหนังสือนะครับ ให้ลูกค้าโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ วันนี้เราก็ สวัสดีครับ